สียงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก่อนจะเข้าไปข้างในเนี่ยเล่าให้ทุกรูปได้ฟังข้อมูลนะครับ พอเข้าไปข้างในเนี่ยจะมีทางเดินรอบวิหารด้านใน และในวิหารด้านในจะมีของที่ สำคัญอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเดินไปเนี่ยจะเข้าไปในสะพานไม้ พอถึงสะพานไม้เนี่ยสุดสะพานให้มองลงอย่างนี้ครับอาจารย์พอเดินเข้าไปสุดสะพานให้มองลงอย่างนี้ ข้างล่างจะเป็นกระจกกันกระสุน ในกระจกกันกระสุนนั้นจะมีศิลาหมายก็คือหินก้อนหนึ่งที่แกะเป็นรูปรอยเท้า นะบางคนบอกว่านั่นคือรอยเท้าพระโพธิสัตว์สิทธัตถะคนนั้นถือว่าผิด เพราะว่าถือว่าไม่รู้เรื่องโบราณคดี นะและไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เพราะตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จเหยียบที่พื้นเนี่ยไม่ได้แตะพื้นเพราะว่ามีดอกบัวรองรับตามประวัติศาสตร์ฉะนั้นไอ้รอยเท้าเนี่ยพระเจ้าโศก แกะสลักให้เป็นรอยเท้าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ารอยเท้าแรกพระองค์ประทับที่นี่และวางหินเนี่ยเป็นศิลาฤกษ์ในการสร้างอาคาร สมัยพวกพวกเราทุกวันนี้เขียนศิลาฤกษ์ใส่หินอ่อนใช่ไหมครับแล้วไปวางแต่สมัยก่อนไม่มีหินอ่อนก็คือจารึกใส่ก้อนหินก้อนนี้แล้ววางก้อนหินนี้เขาเรียกว่าหินศิลาหมายหรือศิลาฤกษ์ในการสร้างอาคารนั่นคือ วัตถุโบราณที่สำคัญอันหนึ่งในกระจกกันกระสุนและพอเรามองตรงจุดนี้ มองที่กระจกนี่เห็นรอยเท้าให้เรามองขึ้นข้างบน บนซ้ายมือนะครับขึ้นอย่างเงี้ยจะมีรูปหินทรายแกะสลักอาจจะเลือนลางแต่ว่าก็ก็สามารถเห็นรูปรอยได้คือพระนางสิริมหามายายืนเอามือจับกิ่งไม้ลัง แล้วก็พระโพธิสัตว์เสด็จออกจากพระครรภ์ไม่ได้ออกทางทวารนะครับออกทางพระปฤษฎางค์ข้างขวาคือออกทาง สีข้างด้านด้านขวานะครับแล้วก็ ยืนอยู่เล็กๆองค์เนี้ยแล้วก็มีพวกเทพพวกอะไรลายล้อมอยู่ ซึ่งหินก้อนนี้เป็นหินที่แกะตั้งแต่สมัยโบราณหลังพระเจ้าโศกมหาราชมาไม่กี่ปีเพราะศิลปะเป็นศิลปะหินทราย ซึ่งประมาณพศห้าร้อยถึงพศแปดร้อยช่วงนั้นจะนิยมแกะสลักหินทราย นะครับองค์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเนี่ยท่านมา วางศิลาฤกษ์สร้างวัดไทยลุมพินีนะท่านมากราบที่นี่พอกราบแล้วน้ำตาไหล มีคนถามว่าทำไมพระองค์น้ำตาไหล พระสังฆราชวัดบวรนะครับท่านบอกว่าถ้าไม่มีเจ้าชาย เราไม่ได้เป็นสังฆราช เพราะว่าเพราะเจ้าชายก็คือพระเจ้า นะแล้วก็ท่านบวชมาในศาสนาพุทธใช่ไหมก็ตามรอยพระพุทธเจ้าท่านจากคนธรรมดาได้เป็นถึงสังฆราชท่านก็ปลื้มใจว่าเราเป็นสังฆราชเพราะเจ้าชายองค์น้อยๆเนี่ย นะเพราะนั้นนี่คือนี่คือภาพสำคัญข้างในทีนี้พอเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ย หลังจากเราไปชมหินศิลาหมายแล้วไปชม ศิลาที่แกะปางประสูติแล้วเนี่ย ธรรมเนียมครูบาอาจารย์ท่านจะบอกเอาไว้ว่าให้เดินประทักษิณรอบมหามายาในสามรอบ รอบที่หนึ่งถวายพุทธบูชาการเกิดของพระเจ้า การเกิดของพระโพธิสัตว์การเกิดของพระมหาบุรุษที่แผ่นดินนี้ก็คือถวายพระรัตนตรัยรอบที่สองบูชาคุณบิดามารดาคือผู้ที่ให้เราเกิด บูชาคุณพ่อแม่ผู้ที่ให้เราเกิดรอบที่สาม คือเอาบุญให้ตัวเอง และสำหรับคนที่มีลูกก็คือ ให้คนที่เราให้เขาเกิด นะสำหรับท่านที่มีลูกมีเต้าแล้วสำหรับผู้ไม่มีลูกอย่างครูบาอาจารย์ก็บูชา ธาตุสังขารของเราอาการสามสิบสองแล้วก็จิตวิญญาณหนึ่งเป็นสามสิบสามนะรวมแล้วจึงมาเป็นตัวเราจึงได้มีโอกาสได้มามาสถานที่อย่างนี้ไม่ใช่มาง่ายๆพวกเราดูว่าพวกเรามากี่วันแล้วนั่งรถมากี่กิโลตกหลุมมากี่หลุม อ่าเราถึงได้มาถึงที่นี่ฉะนั้นมาแล้วเนี่ยอย่าให้อย่าให้ประโยชน์มันเสียหายผมสงสารคนที่มาแล้วมาส่องดู โดยไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็กลับไปโดยที่มาดูอิฐดูปูนเนี่ยครับอาจารย์มันมีอะไรน่าพิศวาส อิฐหินปูนทรายเนี่ยถ้ามาดูเฉยๆมันไม่น่าพิศวาสเราต้องเอาใจของเราเข้าไปรู้ข้างในว่าไอ้ที่เรามาเนี่ยสถานที่เนี่ยเป็นอะไร นี่คือจุดประสงค์พระเจ้าว่าทำไมถึงเป็นสังเวชนียสถานให้มาดูอิฐดูหินดูปูนอย่างนี้แล้วไม่ใช่มาแล้วทำใจของเราให้เข้าไปว่าโอ้ตรงนี้นะพระองค์ประสูติตรงนี้เหยียบฝ่าเท้าตรงนี้ นะคนจะเกิดมาเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพุทธเจ้าเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับหลังจากที่เราประทักษิณรอบแล้วเนี่ยก็จะเดินออกฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ไปชม ตรงที่ สระโบกขรณีซึ่งสระโบกขรณีเนี่ยเป็นสระเดิมนะครับตั้งแต่ประสูติ หลังจากประสูติออกมาแล้วก็พระนางสิริมหามายาเนี่ยอุ้มพระกุมารลงสนานที่สระนี้และสระนี้เป็นสระเดิมไม่ใช่สระที่ขุดขึ้นมาใหม่น้ำไม่เคยขาดหายนะน้ำไม่เคยขาดหายแต่อาจจะมีการตกแต่งขอบส่งขอบสระตามสมัยนิยมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเดินไปชมสระโบกขรณีแล้วก็จะกลับมานะครับเด็กเขาปูอาสนะเอาไว้ตรงสถานที่ประสูติพอดีเราก็จะมาสวดมนต์แล้วก็อธิษฐานตรงนี้เป็นที่สุดท้าย ในการมาชมลุมพินีวันนะครับกราบนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ครับ